ลุยต่อ แต่เราได้เตะยูโรป้าเฉยเลย โอ้เราได้เตะยูโรป้าครับไม่ใช่ยูฟ่านะยูโรป้าของแท้เนี่ยผู้ชม เฮ้ยไม่ได้เตะยูฟ่าวะเฮ้ย มาครับยูโรป้า ยูโรป้า ยูโรป้าอะไรไง เราทำได้อยู่แล้วเว้ย มาครับผม โหนี่ต่อจากซีซั่นที่แล้วของแท้นะเนี่ยท่านผู้ชม จ่ายไป เห็นไหมเนี่ยเออ อยากได้อยู่ครับแล้วแทงทะลุช่องให้เฟรด เฟรดซัดโอ้โหเรายังไม่ใช่กองหน้าแล้วท่านผู้ชม
That's goalkeeping at its best.
เป็นตัวส่งดีๆนี่เอง
From that sort of range.
อ่ะ ยูโรป้าก็มาดิครับมาดิครับ โอ้โห กันกันดีมากเดียวเซอร์เจรัต ฟาวครับผม เพเยอร์ทวอตโกเอนจิ ยิงไปห้าลูกในสามนัดที่ผ่านมาครับโกเอนจิเ ฉิดฉายมาก
Well, for me, Derek, his greatest
ชึบนี่ไงเลี้ยงไปเลย นี่ไงเลี้ยงโอ้โห เฮ้ยยังได้อยู่ครับความแข็งแกร่งยังมี แล้วซัดโอ้โหแล้วติดเซฟ เฟสโอ้โหเฟสโอ้โหสวยครับ บอลออกหลังครับ อาริส ซิวิเมนดี้ โอเคบอลที่คาเซมิโร่ครับ พี่เกษม พี่เกษม เอ้าแล้วส่งครับโอ้โห แต่ว่าก็ดีอยู่ท่านผู้ชมอาทิตย์ไปหนึ่งครับ เทพเฟสอีกแล้ว โอ้โห มันเฉิดฉายกว่าเราอีกแล้วเนี่ย แล้วดูฮะวันจังหวะนี้เราควรยิงนะเราส่งครับ
And then from there, the
ก็เทพเฟสก็จัดให้เลยดิครับ
one
ขึ้นมาขนาดนั้น โอ้โหเฟสบอก
finish in the end.
จัดให้จ้าเฟสครับ เรียบร้อยท่านผู้ชม
That reaction says it all. That's such an important goal in this game.
โรนัลดินเฟส จัดให้ครับ ยิงในยูโรป้าได้แล้วครับแมนยูนำอยู่ครับท่านผู้ชมอ่ะ เฮ้ยอยากได้อยู่โอ้โหแล้วกระแทกมาสวยมาก โอ้โหแล้วยิงว่าวโอ้โหให้ตายเถอะพระเจ้า โอเคบอลดีแอนโทนี แอนโตแอนโต แอนโทนีเพื่อนอ่าโอเค โอ้โหเราไม่อยากส่งเลยว่ะท่านผู้ชมแต่มันต้องส่งนะ
Just had that little bit more quality on the ball, particularly in midfield, where they just started to take control.
เป็นทีมอะ เรายังได้อยู่ วาดิสกา
They'll be fairly happy going at half-time if it stays like this.
ทางนี้ครับ นี่ แทงมา ก็สวยเลยดีฮะ สวยเลยดีฮะ แล้วทะลุไปทะลุไปได้ไหมโอ้โหทะลุไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย
And so the referee
เราพยายามจะทำนะครับแต่ทำไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอ้โห เซ็งจัดครับโกนจิอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวดูบอกเป็นไรอะเพื่อนโอ้โหไหวไหมเนี่ยจอร์ด โอเคยังได้อยู่ยังคงผิวได้อยู่ โอ้โหแล้วโดนกระแทกครับ โกเอนจิ มา มาจ่ายบูโด บูโดยังไงบูโด เอ้าแล้ว ผ่านเราไปเลยครับจ่ายผ่านเราไปเลยโอ้โหจ่ายติดฮะ โอเค ยัง ได้อยู่โอ้โห ตรงนี้ยิงธรรมดาก็จบครับ เราไปซูมยิงอีก มาขอโอกาสอีกทีนึงเว้ย แต่น่าจะเรื่องความฟิตแหละฮะ โอ้โหแล้วยิงโอ้โหแล้วมันก็เข้าสกัด เก้าสิบนาทีครับไม่ไหวครับโกเอนจิ สรุปแล้วได้หนึ่ง ศูนย์เองครับได้หนึ่ง
Well, you always want to get off to a good start, and that's exactly what they've done here.
แอสซิสต์ท่านผู้ชม ถือว่าทำ ดีแล้ว
Now they can look forward to the next game.
แต่ไม่ ไหวครับไม่ไหวจะเคลียร์ครับโกเอนจิ
They're in a great position.
ขอจับมือหน่อยเว้ยโอ้โห เรียบร้อยครับ แต่ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับ เล่นไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ยังได้ Player of the Match อยู่นะเพราะเป็นคนส่งให้ไง แต่เป็นเฟสครับได้ยิง มาเจอเบอร์ลี่ครับ แต่เรายังที่หนึ่งนะ ลงสักสิบนาทีแล้วกัน แล้วค่อยเป็นตัวสำรองครับตอนนี้ไม่น่าไหวอะท่านผู้ชม เราค่อนข้างจะไม่ฟิตครับ ในการที่เราลงสนามติดต่อกันเยอะเกินไปนะ ครับแต่เพื่อแฟนลงไปสักหน่อยแล้วกัน
City spirit of excitement and a stadium
เดี๋ยวจะไม่มีแรงเจอกับทีมใหญ่ๆครับ
The build-up has been intense, and now we just can't wait for it all to begin.
เอาลุย มูลิกครับคนเซฟเซฟสวยจัดท่านผู้ชมอ่ายังได้อยู่แหวกไปอย่างนี้ โอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห ผ่านไม่ได้ครับ อืม ได้อยู่ โอเค นี่ไงซัดเลยโอ้โห ไม่ได้เตะมุมเตะมุมอยู่ครับแต่ตอนนี้เป็นคนมาเตะมุมนะ จังหวะนี้โอเคมงโอ้โห ยังจะเซฟอยู่นะท่านผู้ชม โกคนนี้โอ้โหยังได้อยู่ ช่องอย่างนี้โอ้โหแต่กองหลังเขา ปิดรูไว้ได้ครับสวยจัด อ่ะจ่าย จ่ายบูโด แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่ไกลเอาบอลที่เราครับ ยิงโอ้โหก็ยังจะติดเซฟอีก ฟอร์มตกครับ ต้องสงสัยต้องทำบุญ โกเอนจิเอ้ย โอ้โหแล้วบอล ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ แต่ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะเพชรอีกแล้วโอ้โห มันหาช่องดีเหลือเกินครับเพชร
Well, as you can see, United have dominated possession in the last
โอ้โหแล้วตอนนี้มันคือแบบว่าเราไม่สามารถทะลุไปได้เลยครับท่านผู้ชม ช่องที่เคยมีมันไม่มีอยู่อีกแล้วครับ สวยแล้วท่านผู้ชม โรดิเกสโอ้โหซัดเอนโดโอ้โหยังได้อยู่เอนโด ออกครับไป เอาคนอื่นมาดีกว่าครับ ทำอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม โอ้โหแต่ศูนย์ศูนย์ครับนัดนี้ เราทำอะไรไม่ได้จริงครับ มาเจอบอลถ้วยสักหน่อยครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าเราไปฟิตกันหน่อยเว้ย
That special and unbeatable feeling of match day is in the air, and the knowledge that this has all the makings of a vibrant and compelling encounter.
เจอกับ ทีมอะไรไม่รู้นะแต่ แข่งในบ้านครับ คาราบาวครับ
Anticipation levels are sky high, and every expectation this game will live up to its billing.
มาท่านผู้ชม เราต้องได้สักลูกนะทัวร์นาเมนต์นี้ โอ้ละโอ้โหแล้วได้ออกมาเซฟครับโก นี่ขนาดเจอทีมอะไรก็ไม่รู้ในบอลถ้วยนะท่านผู้ชม มา ขอกู้ชีพไปเด้ ขอกู้ชื่อกู้เสียงหน่อย นี่ไง ขอกู้ชื่อกู้เสียงหน่อยเว้ยท่านผู้ชม โกเอนจิครับซัดมาแล้วท่านผู้ชมนี่ไง นัดที่แล้วเล่นไม่ดีจะไปนัดนี้ขอซัดเลย
The replay, and you see it was a good finish, but the
มามาขนาดนี้แล้วก็
a lot better.
นั่นแหละฮะปาดขวาครับแล้วก็ซัดเลย ได้เล็งบ้างไหมนะโกเอนจิ
Well, that
ถือว่าสวยครับลูกนี้
important goal in this.
ยังได้อยู่ แอนโทนีอ่า กระชากกระชากไปดิ ของหลังตัวนี้ครับ ผมยิงเองเลยละกันโอ้โห เฮ้ย ยิงมันต้องได้นะลูกเนี้ย
It's a great chance.
โอ้ยิงออกไปเลยครับโกเอนจิโอ้โห จ่ายให้บูโรโอเค เอาแล้วติดครับ สวยครับ โอ้โห
That is not going to do. Well wide of the target.
power shot แต่ยิงออก เฮ้ย ไหวปะเนี่ย โอ้เราดูฮะ เปลี่ยน ตัวครับโกเอนจิ
Power, but he might be having second thoughts about that now.
ไป ถึงเวลาดี บาร่าครับ
As you said,
ได้ลงบ้างครับ
but he's not even close in the end.
ถือว่าเราทำดีแล้วชม สองหนึ่งครับคาเซมิโร่ยิงลูกที่สองแล้วก็บูชเชอร์ครับ ตีไข่แตกขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับผู้ชม โอ้แต่ clean sheet leader ครับตอนนี้ โอ้โหเอนโดครับ สองร้อยสามล้านเลยเหรอมูลค่าเนี่ย โอ้โหแพงมากครับ มาครับ เจอกับคริสตัลพาเลซครับท่านผู้ชม ปราสาทเดือดแก้ว ก็ยังได้เป็นตัวจริงนะมีการโชว์นะโอ้แต่ ทีมเราแต่ละคนคือมันไม่ฟิตกันแล้วครับ
Organised defensively. They press the ball from the front, the midfield players work really hard, and the defence is so disciplined.
อ่ะจ่ายให้เพชรแล้วกัน
They're just so hard to break down.
อยากได้อยู่อยากได้อยู่ อยากได้อยู่ ยังได้อยู่เว้ย
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเท
ยังได้อยู่เว้ย จัดไปแล้วครับ โกเอนจิหนึ่งศูนย์ท่านผู้ชม
อปัตติโกอ
มาเลยกว่าจะกลับมาได้แต่ละนัด เอาไปได้เบอร์เจ็ดอ่ะ เอาไปดูไว้ เฮ้เบอร์เจ็ดจริงๆเขา
Well, here it is again.
เล่นกันยังไง
Goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and his movement's so clever.
มาดูฮะ ซัด เลยท่านผู้ชมมีเฟ สอยู่ด้วยนะ
Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as possible.
ไอ้เฟสนี่มันเป็นตัวเฟี้ยวเลยนะท่านผู้ชมดูดิ
What a good goal.
มันขึ้นมาเล่นกับเราตลอดเลยครับ
Well, it's a big moment for him.
สวยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครับ
Just needs to get his players refocused now.
แมนยู กลับมาให้ได้เว้ยโกเอนจิ แล้วโกเอนจิโอ้โหแล้วโดนสกัดออกไปได้ เดี๋ยวอะไรครับบอลดิการาโช
The cross.
เฮ้ยอยากได้อยู่
With a decisive punch by
โอ้โห โบกไว้ได้โกเอนจิ เอ้ยโอ้โหยังเซฟไม่ได้อยู่เหรอเฮ้ย
second time of asking.
อายู
Edouard with it.
เอดูอาอีกแล้วครับโอ้โหเอดูอา
Palace could be onto something.
มันจะเปิดโกงๆหรือเปล่าเดี๋ยวอายู โอ้โหแล้วซัดเลยครับ
And the keeper really reacted brilliantly.
โอ้ทรงผมอีกแล้วบักอีกแล้ว
From that sort of range, it's a great save, I have to say.
คุณผู้ชม
He's driven in the corner.
นี่ไง
It hasn't come to very much.
บอลยังได้อยู่ไอ้ตัวนี้ โอ้โหแหวกไปไม่ได้ครับ
Well, all doing their bit to keep them out. Well, here we are on the cusp of the half-time interval.
มาดิเพื่อน
It's Manchester United holding the edge. Stuart, your assessment of...
นี่ไง แหวกทะลุมาแล้ว นี่ไง เอาไปเลยเว้ยสองศูนย์เว้ย โอ้โหคนนี้อารมณ์บอสจอย เอาไปเลยครับนี่เอาไปก่อนเมสันเมาส์หน่อยเว้ยเพื่อนโอ้โห ก็บาเด้ สวยพี่สวยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ หักหลบมาแบบว่าโอ้โหทุกโค้งเพื่อเธอครับ จังหวะนี้ แล้วก็ซัดไปเลยฮะ มาออกครับ โกเอนจิกับคาราโชออกเอาปาโลดิบาร่ากับแบดลี่เข้ามาครับท่านผู้ชม ยิงสองลูกก็ถือว่าสวยละจริง สามประตูต่อศูนย์ครับแอนโทนียิงไปลูกหนึ่งท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูพวกดาวซันวงดาวซันโบของลีกกันดีกว่า top score เป็นโกเอนจิครับลงไปเจ็ดนัดยิงไปสิบสองนะ แล้วเป็นโกเรอาครับ ยิงไปหกจากเจ็ดนัดแล้วก็มีรีดครับจากฟูแล่ม ยิงไปสี่จากลงเจ็ดนัดเหมือนกันท่านผู้ชม แล้วก็โจต้าครับของลิเวอร์พูลยิงไปสี่ มีอโฟดี้ด้วยท่านผู้ชม ยิงไปสี่ลูกครับลงไปเจ็ดนัด ชื่อคุณคุณแม่อโฟดี้ฮ่าฮ่า โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับผม See you again ครับ